สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็พร้อมเก็บเห็ดแล้วนะคะ นี่คุณสามีมาส่งค่ะ เราก็ขึ้นเขากันเลยนะคะ น้องแกะก็หากินค่ะ เราก็ออกหากินเหมือนกันนะคะ ฮัลโหลน้องแกะ เขาก็หากินเราก็หากินเหมือนกัน สวัสดีค่ะ น้องแกะ ไปกัน นี่ค่ะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ที่เราเจอกันไว้นะคะ เก็บกันเลยค่ะวันนี้ มาคนเดียวค่ะ วันนี้เราจะเอาทั้งหนังแกะทั้ง อันนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเด็ดกองไว้ก่อน แล้วเราก็มาเช็คหนอนกันนะคะ วันนี้ป้าจะเก็บแบบ เออ เช็คไปเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ป้าไม่มีคนถือให้ วันนี้ป้าไม่มีคนเก็บให้นะคะแอป้าจะต้องเช็คหนอนลงไปเลย แล้วก็ ทำความสะอาดไปเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า มันหนักค่ะ วันนี้ป้าขึ้นเขาตั้งแต่แปดโมงเลยนะคะ เพราะว่าคุณสามีมาส่งตรงหัวโค้งค่ะ โอ้เขายังอ่อนกึ่มอยู่เลยเพื่อนๆจ๋า เราก็จะเอาให้หมดละค่ะ เพราะว่า หนังแกะเขาก็ต้องการเยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็มานั่งเช็คอันนี้กัน เพราะว่า เราจะเอาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แบบ ไร้หนอนเลยอะ่ะ แต่น่าจะไร้หนอนอยู่นะคะ ยังอ่อนกึ่มอยู่เลย อ่อนมากๆเลยอะ่ะ นี่ค่ะ เขาก็ยังอ่อนอยู่เลยนะเนี่ย จะไม่มีหนอนนะคะ ปาดออกมายังขาวโจ๊ะอยู่เลยอะยังไม่กิน แต่เราก็ต้องเช็คค่ะ เพราะว่า วันนี้ไม่มีคนงานค่ะ วันนี้ไม่มีคนงานช่วยขนนะคะ ก็เลยต้องเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ค่ะ แต่เมื่อกี้เราเจอเห็ดปีกนกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปด้วยนี่ค่ะ เพื่อน เขากำลังขึ้นข้างบนนู้นก็มีค่ะ แต่เราจะเอาอันที่เอาได้ก่อนนะคะ กำลังขึ้นก็มีค่ะ โอ้ยยังอ่อนกึ่มอยู่เลยอะ ใช้ได้ดีมากเลย ป้าก็มีออเดอร์ อุ้ย เลย โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจ ไม่ต้องไปหาเหนื่อยไกลแต่ว่าป้าต้องแบกกลับบ้านเองเนี่ยโอ้โห ป้าต้องข้ามเขาลูกนี้ไปนะคะ เพราะว่าป้ามาตรงนี้เลยแล้วก็หาไปเรื่อยๆ ต้องเดินขึ้นเขาเลยอะ หาขึ้นเขาเนี่ยมันเหนื่อย ตรงที่เป้เราหนักแล้วเราเดินขึ้นเขาเนี่ย โอ้ยดูเด็กเพื่อนๆอ่อนมากเลยอะ ดอกเขาใหญ่ค่ะแต่อ่อนนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ดูสิขาย้ายใหญ่ เพื่อนๆอยากจะบอกว่า อ่อนค่ะอุ้ยสวยงาม เนี่ยค่ะสวยสวย ช่วงนี้ต้องรีบเก็บเขาค่ะเพราะว่าเดี๋ยวความหนาวมาแล้วเห็ดเหิดเสียหมดเป็นน้ำแข็ง มันใกล้แล้วเนี่ยโอ้โหทำไมมันยังไม่สิ้นกันยาเลยเริ่มหนาวมาแล้วอ่ะ ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันหนาวเร็วจังปีนี้ เห็ดยังเก็บไม่เท่าไหร่เลยอ่ะ จะไปซะหมดแล้ว นกนี่ก็ได้แล้วนะคะเนี่ยเขาบอกว่าสิบเซนนี่ได้อยู่ค่ะสิบเซน นี่ก็ได้นะคะเนี่ยสิบเซนโอ้ดอกสวยเลย เอาหมดค่ะวันนี้ อะไรก็เอาหมดนะคะ เขาบอกเอาดอกสิบเซนแล้วก็นี่ได้ค่ะ วัดจากสายตาเราที่เออเราเป็นช่างนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆได้อยู่ค่ะ มาเช็คหนอนกันค่ะเพื่อนๆ เช็คหนอนกันไปเลย นี่ค่ะไม่มีแน่นอนค่ะเพื่อนๆมีพิทากนิดหน่อยก็ สวยค่ะ เช็คหนอนกันไปเลยอันไหนอันไหนอันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปเลย สวยกิ๊กค่ะ วันนี้ป้ามาทั้งเป้ทั้งกระป๋องทั้งตะกร้าเลย ทั้งกล้องทั้งอะไร แล้วก็เอาอาหารมาด้วยค่ะ ป้านะคิดสองจิตสองใจว่าจะเอารถ ตัวเองมาจอดไว้ แล้วเก็บเสร็จแล้วก็เอาไป ใส่รถไว้หรือยังไงหรือจะวางไว้ข้างทางหรือว่าจะขึ้นไปเก็บเห็ดต่อโอ้หลาย ทีนี้ป้าก็คิดว่าป้าจะไม่ย้อนกลับหลังไงเดินหน้าอย่างเดียวเลย เช็คหนอนให้มันสวยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ สวยไปเลย สะอาดไปเลยไง โอ้สวยค่ะ เราไม่ได้เอารถมานะ คนมารับก็ไม่มีวันนี้สามีเอารถไปซ่อมไง ก็คงจะกลับมืดกลับดึกถ้าถ้าไม่เสร็จเขาก็จะนอนที่เรือเลยเขาบอก ป้าก็เลยต้องเออยังไงดีเนาะ ไม่มีคนมารับ สามีบอกว่าถ้าเกิดฉุกเฉินอะไรก็ให้เรียกสามีน้องตรี เขาบอกว่าอ้าวใช่สิวันนี้เขาเป็นบอสของฉัน ยังไงตัดขาเช็คเห็ดแค่นี้ก่อนนะคะ save แบตค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้หนึ่งกับเต็มถังเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาปีกนกกันค่ะ ตรงนี้นะคะใกล้ๆกันนี่แหละ ดอกยังเล็กอยู่เลย นี่ค่ะเพื่อน แต่ลูกค้าป้านะเขาอยากกินผึ้งหวาน เสร็จแล้วเขาจะสั่งซื้อผึ้งหวานไง ป้าบอกว่ามันหมดหน้าแล้วผึ้งหวาน นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหหนอนกินแล้วไม่ทันไรเลย โอ้โหหนอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะ เอ๊ะทำไมมันมีหนอนเนาะ หรือตรงนี้มันเป็นทางน้ำไหลเหรอหรือไง โอ้โหหนอนเพียบเลย นี่ดูสิกำลังเล็กๆเลย เราดูกันนะคะว่ามันได้ไหมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เช็คเอานะคะเอาเลือกเอาอันไหนได้ก็เอาแต่ถ้าทางอันนี้ไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวอันบนนู้นน่าจะได้อยู่สดๆนี่ค่ะ แต่ปีกนกเขาเบาๆนะคะ อ้าวอันนี้ไม่มีหนอนค่ะ ผ่าซะเลย เพื่อความชัวร์ค่ะเราจะได้ไม่ต้องแบกหนัก นี่ค่ะไม่มีหนอนอันนี้ เราแยกปีกนกกับปีกนกหนังแกะกับหนังแกะนะคะ เราจะแยกกัน เพราะว่า หนังแกะเขาจะได้สะอาด เอ๊ะปีกนกก็มีหนอนเนาะ ได้อยู่ค่ะ หนอนแล้วก็ปาดทิ้งไป เราไม่ต้องการหนอนค่ะ เขาบอกว่าดอกสิบเซนนี้ได้อยู่ค่ะ กะด้วยสายตาป้าก้อย หนอนก็ชอบกินเนาะ โอ้โหอาทิตย์ที่แล้วเสียเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเขาเอานะ อาทิตย์นี้เขาเอาค่ะ อาทิตย์หน้าป้าก็หมดหมดละครบ เออแต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าป้าจะได้เห็ดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาให้อีกสิบสองกิโลสี่ขีด เขาบอกว่าป้าสามารถเก็บได้อีกสิบสองกิโลสี่ขีด นี่ค่ะ แต่เราก็ต้องผ่าดอกนะคะเพราะว่ามันจะได้ความชัวร์ ปุ๊บ นี่ค่ะก็ยังเป็นหนอนอยู่นะคะ ถ้าเป็นหนอนแล้วกลับไปถึงบ้านแล้วมันโอ้โหทิ้งหมดเนี่ยมัน ปวดใจ ตรงนู้นก็เลย อันนี้ประมาณสิบเซนนะคะเนี่ย นี่จะใหญ่กว่าสิบเซนหน่อยนึง อันนี้ใหญ่กว่าสิบเซน ใหญ่กว่าสิบเซนเราก็ไม่เอานะมาเจอไว้อีกจุดหนึ่งนะคะนางแกะ ตรงนี้ก็คงคิดว่าคงยังอ่อนอยู่ค่ะเนี่ยแต่ตรงนู้นน่ะ ก็คงจะแก่แล้วเราเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ว่า นี่ค่ะ อันนี้จุดที่สองนะคะ เพราะว่าเรามีที่จุดที่สามอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเก็บกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เก็บก่อนแล้วเขาก็ไปนั่งแกะ ไปนั่งเช็ค วันนี้เช็คร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะไม่มีเอาหนอนเอาหนอนลงเขาค่ะวันนี้ วันนี้ไม่เอาหนอนลงเขานะคะ วันนี้เอาข้าวเอาน้ำ มากินด้วยค่ะ เสียงเดียวไม่มีไม่มีคนงานพนักงาน แบก นี่ค่ะ เต็มเลย แต่ถ้าเรามาก่อนหน้านี้จะได้ทุกดอกเลยแต่นี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์นี้เราก็เลือกเอาละ ป้าโยนไปตรงนู้นแล้วนะ โอ้โหเพื่อนจ๋า โยนไปนู่นเลย โยนไปกองไว้ตรงนู้นนะคะเราก็ไปนั่งเช็คเอา นี่เราเอ่อข้ามเขามาประมาณสองลูกนะคะ ถ้าเราจะกลับถึงบ้านเราเนี่ย เราต้องหาอ้อมไป หาลงไปเรื่อยๆจนถึงบ้านเราแหละหลังบ้านเราเลยวันนี้ เพราะว่า เรามาทางด้านนี้แล้วป้าไม่อยากย้อนกลับหลังอะก็คือเดินหน้าอย่างเดียว ถึงไม่เอารถ เอารถสี่ล้อป้ามา โอ้โหดูเด็เพื่อนๆ นู่นนะป้าวางไว้นู่นนะนู่นนะ เอาเฉพาะอันเอาได้นะคะเดี๋ยวเราไปเล็มเอา มันไม่มีหนอนหรอกแต่ว่ามันจะค่อนข้างจะ เน่าซะมากกว่า อันนี้แก่ละ ถ้าแก่แล้วก็ไม่เอา เอาอันสาวๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ดูนะ ไม่น่ากลัวเลย ได้ยินเสียงนกเสียงแกะ ได้ยินเสียงแกะเสียงนก แต่เสียงนกมันน่ากลัวมากกว่านะมันแควกแควก นี่ค่ะเพื่อนๆ ใครชอบดูหนังแกะนะคะ โอ้โหนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ปึ๊บปึ๊บเลย เวลาเวลานั่งเวลานั่งตัดนานๆรู้สึกเย็นเย็นเย็นขึ้นมาเรื่อยๆเลยเยือกเพราะว่าตอนนี้มันสิบเอ็ดองศานะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ตอนเช้าสิบเอ็ดองศานะคะ แต่เมื่อวานนี้เขาบอกว่าจะมีฝนนะแต่วันนี้ป้าเข้าไปดูโอ้โชคดี เขาเขาแบบว่า ฝนเขาไม่มาวันนี้เขาเปิดโอกาสให้ป้ามาหาเห็ด อืม นี่ค่ะ ดูอันนี้กันได้ไหมเอ่ย เราก็ต้องมาหั่นเอาละค่ะว่าไหนมันอ่อนมันแก่นะคะ เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นกัน นี่อีก แต่ถ้ามันหนักมากนะป้าไว้ข้างทางแล้วก็ หลังจากป้าเก็บเห็ดเสร็จแล้วป้าก็ขับรถกลับมาเอานี่ได้เลยนะเนี่ย ต้องไปเอารถที่บ้านแล้วก็ขับวนกลับมานี่ ถ้ามันหนักมากนะเอาขึ้นเขาไม่ไหวนะ นี่ค่ะ โอ้โหอ่อนอยู่อันนี้อ่อนค่ะเพื่อนๆ กะว่าเช็คไปแล้วเราไม่ต้องไปเช็คอีกละเอาแบบ เอาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย จุดนี้ไม่แน่ใจนะคะอันเนี้ย ถ้าทางมันจะขึ้นก่อนนานอยู่ อันนี้ได้อยู่ค่ะ แต่อันนู้นอะเรา ไม่แน่ใจ แต่นี่ได้นะคะเนี่ย โชคดีนะคะที่เขาซื้อ อันนี้เราไม่ต้องไปเก็บเขานะคะอันนี้เราไว้ให้เขาขึ้นปีหน้าต่อไป นี่ค่ะ กองเห็ดของเรานะคะ เช็คนอนอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ ไม่มีนะคะนอน ทำความสะอาด เก็บมากองกองไว้ก่อนแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องไปยกโยยงโย แต่เห็ดปีกนกโอ้โห พี่นอนก็จัดน่าดูเลย เรามันเป็นคน อ้วนไง จะนั่งก็ จะนั่งจะเดินก็นั่งนานก็ไม่ได้ก็ปวดขา นั่ง นอนนานก็ไม่ได้นั่งนานก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้เนาะ คน คนสูงอายุแล้วเนี่ย นอนนานก็ปวดหลัง นั่งนานก็ปวดเอวใครเป็นเหมือนป้าบ้าง ไม่รู้อะไรมันเข้ามากัดในขาป้า จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด แต่อันนี้รู้สึกจะมีหนอนนะคะเนี่ย มีหนอนไม่ปลอดภัยเราก็จะไม่เอามันไป จริงด้วย ถ้ามีหนอนก็เสร็จเลย มันจะไปกินอันอื่น ในชั่วข้ามคืน อืม มีจริงด้วย ตาไม่ดีก็มองไม่เห็นนะเนี่ย ทุกอย่างเขาก็จะเอาคืนนะนะมันไม่ใช่ของเรานะ จมูกลิ้นกายใจถึงเวลาเขาก็ เอาคืนหมดทุกอย่างทุกสิ้น กลับคืนสู่ ไม่มีใคร ยั่งยืนเลย เป็นเป็นอนัตตาหมด ร่ำรวยแค่ไหนก็ เอาไปไม่ได้สักบาทนะ ตายแล้วก็ ไม่มีไม่มีเจ้าไม่มีนายไม่มี ไม่มีลูกพี่ลูกน้อง ตายแล้วก็เป็นศพอย่างเดียว ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นก็เอาแต่พอ พอควร พอกินพอใช้ ป้าบอกกับสามีป้าเลยนะว่า ถ้าป้าตายที่นี่นะ เผาแล้วก็เอากระดูกไปลอยน้ำแค่นั้นนะจบเลย แต่ว่าที่นี่อ่ะเขาต้องเอาไปต้ม สามสี่ ชั่วโมงก่อนนะ แล้วเขาก็ ถึงจะเอาไปเผา เขาบอกว่ามันจะไม่เป็นมลภาวะ ตอนแรกก็พูดก็ตอนแรกก็พูดให้ฟังป้าก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ ทีนี้ก็มาคิดว่าตายไปแล้วเนาะก็คงจะ ไม่มีอะไรต้องมา อยากได้อยากกลัวละ ตายไปแล้วก็ไม่รู้สึกละ ร่างกายเน่าเหม็นไปละ ก็ทำใจ บอกฉันเป็นไรนะเธอไม่ต้องลำบากเลย ตาม ที่นี่เขาทำกันอะ สามีป้าบอกเธอจะให้เอากระดูกไปไหมบอกไม่อะ ลำบาก ลอยมันหน้าบ้านป้านี่แหละ ป้าก็ศึกษาพุทธวจนะนะ คำออกจากปากของ พระพุทธเจ้า โอ้เป็นหนอนค่ะอันนี้ ชุดนี้เป็นหนอนนะคะ เพราะว่าเขาเขาเกิดนานละ ก็เลยเป็นหนอนอันเนี้ย งั้นเดี๋ยวตัดขาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะนานเกินไป